อ่าสวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการอัดคลิปวิดีโอแล้วก็ถ่ายเสร็จสรรพพร้อมลง YouTube อะไรที่อะไรให้เรียบร้อยนะฮะ โอเค อืม เห็นมีคนบอกมาเยอะ <laughs> เริ่มตั้งแต่นี่เลย นี่ อย่างแรกนะฮะ อ่าผมกำลังอัพคลิปอยู่ เราต้องมีโปรแกรมนี้นี่ครับ เขาเรียกว่าโปรแกรมเนี่ย โปรแกรมอะไรที่อะไรอย่างเนี่ย เออ โปรแกรม fraps นะฮะ ผมก็จะใส่ลิงก์ไว้ใต้ description นะฮะหวังหวังว่าคง install กันเป็นนะฮะ install อะไรเสร็จสรรพเปิดมาก็จะหน้าตาก็เป็นอย่างเงี้ยนะฮะ เนี่ยเราจะสอนวิธีการใช้เบื้องต้นเท่าที่ผมรู้นะ นี่นะครับไอ้นี่ก็จะเป็นไงไม่ต้องสนใจ <laughs> อ่านไม่ออก เอาว่าติ๊กอย่างนี้นะส่วนตรงนี้ถ้าเกิดจะต้องการถ่ายแบบหน้าจอนะฮะ ถ่ายหน้าจอของตัวเอง เออ เปิดมาหน้าจอกูก็กากๆเงี้ยอะไร อืม ของก๊อปมันเป็นอย่างเงี้ยนะกับคอมกากๆอ่ะ มา ถ้ากดตรงนี้มันก็ติ๊กตรงเนี้ยนะฮะ มันก็อย่าอย่าอย่าติ๊ก <laughs> ติ๊กตรงนี้มันก็จะถ่ายแบบหน้าจออะไรประมาณเนี้ยนะฮะ ส่วนถ้าเกิดติ๊กตรงนี้ก็จะเหมือนถ่ายแบบพวกเกมพวกอะไรอย่างเดียวนะ มันจะไม่ถ่ายหน้าจอ ติ๊กตรงนี้เพื่อถ่ายหน้าจอนะฮะ นี่ตรงเนี้ยตรงเนี้ย โอเค ส่วนนี้ แล้วก็กลับมาตรงนี้ก่อนเลย นี่ ตรงนี้ก็คือกด เอฟ สิบสอง แล้วเนี่ย จะเลื่อนตัวเลขไว้ตรงมุมไหนนะ เมื่อกดใช้แล้วมันจะมีตัวเลขแบบเป็นไง สีเหลืองนะ ถ้าเกิดเป็นตัวเลขสีแดงก็แปลว่ากำลังอัดอยู่นะฮะ นี่จะเลือกมุมว่าอยู่ตรงไหนนะฮะ ส่วนถ้าเกิดไปตรงนี้มันก็จะแปลเนี่ยคลิปตรงเนี้ยนะฮะ ก็แปลว่าแบบไม่ต้องแสดงตัวเลขนะ แต่ผมว่าแสดงจะดีกว่า ส่วนนี้ก็อะไรก็ไม่รู้นะ <laughs> ก็ตั้งตั้งตามผมไป อันนี้ก็ตั้งเป็น เอฟ สิบเอ็ด ส่วนนี้ก็มันตั้งให้อย่างสมบูรณ์แบบนะฮะ เออใช่ใช่ใช่นี่โฟลเดอร์นะฮะ นี่คือโฟลเดอร์ที่แบบ เราทำอย่างงู้นทำอย่างนี้เราจะไปเซฟไว้ที่ไหนนี่ผมก็เซฟเนี่ยก็บาวมาแล้วก็แล้วแต่จะเลือกนะฮะว่าจะไว้ตรงไหน มานี่ก็คือแบบคลิปของเรา นี่ตอนแรกนะครับ บางคนอาจจะมีไมค์แล้วเปิดไมค์เสร็จแล้วแต่อัดมาไม่มีเสียงก็งงนะฮะ นี่ก็ติ๊กตามอย่างนี้เลยนะฮะ มันตอนแรกตรงนี้มันจะไม่ติ๊กนะฮะ ตรงพวกนี้รู้สึกนะ น่าจะไม่ติ๊ก ก็ตั้งตามแบบนี้เลยนะฮะ ส่วนนี้ก็แล้วแต่จะปรับกันเอง ส่วน เอฟ เก้า เอฟ สิบ เอฟ สิบเอ็ด มันก็ตั้งมาให้อยู่แล้ว ไม่ต้องไม่ต้องไปอะไรมานะฮะ ส่วน เอฟ พี เอส ก็คือแบบความแหลกของภาพอะไรวะเนี่ย มัน มันยิ่ง เอฟ พี เอส สูงมันก็ภาพมันก็กระตุกน้อยนะฮะ แต่มันก็กินเนื้อที่คอมเราเหมือนกัน แบบทำให้คอมทำงานหนักขึ้นประมาณนี้ ส่วนนี้ก็คือเป็นยังไง คือขนาดไฟล์ของวิดีโอนะฮะ ถ้าเกิดตั้งเป็น full size ปุ๊บมันก็ ไงภาพมันจะคมชัดระดับ เอช ดี ถ้าเกิด half size อาจจะสักสาม สาม สามร้อยแปดสิบหรือใช่ไหมวะ สามร้อยยี่สิบใช่ไหมเอ้ยช่างแม่งเถอะ หรืออะไรเนี่ยที่มันแต่มันไม่ เอช ดี นะฮะ บอกแค่นี้แล้วกัน อืม full size มันก็จะเป็นระดับ เอช ดี นะฮะ นี่อย่างนี้ แต่ full size นี่จะกินเนื้อที่มากเลยฮะ กิน โหเป็นหลักจิกเลยทีเดียว คือถ่ายสักสิบนาทีนี่คลิปประมาณห้าสิบจิกอะฮะ มันต้องมีโปรแกรมช่วยเสริมเดี๋ยวนี้เราค่อยพูดกันที่หลัง นี่คือ screenshot นะ ก็คือถ่ายหน้าจอตรงที่ ไม่ไม่ได้ถ่ายหน้าจอเดี๋ยวถ่ายยังไงอะกด เอฟ สิบ ปุ๊บแล้วมันก็จะถ่ายเหมือนถ่ายรูปหน้าจอไว้อะถ่ายแบบถ้ากับตัวเลขมันขึ้นอยู่ตรงเกมก็ถ่ายเกม ขึ้นอยู่หน้าจอก็ถ่ายหน้าจออะไรประมาณนี้นะฮะ อืม โอเค แล้วก็การใช้งานเบื้องต้นก็เป็นอย่างนี้ หุบลงไปก่อนไอ้นี่ เมื่อเราอัดคลิปเสร็จแล้วนี่ เออ นี่ อย่างนี้นะ สมมตินี่ นี่คือคลิปที่เราอัด refresh ก่อน นี่เราต้องใช้โปรแกรมนี้ช่วยเพราะว่า เนี่ยคลิปที่เราอัดมานั้นมัน ขนาดมันหลายจิกนะฮะ หนึ่งจิกก็อัพแม่งเป็นแปดชั่วโมงเลยอะ เข้าใจไหม <laughs> ความรู้สึกของคนอัพ มันก็ต้องมีตัวช่วยกันบ้างนะ ไอ้นี่ห้าสิบจิกเลยนะ ถ้ากับสิบนาที ถ้าที่ผมเคยถ่ายมานะ ถ่าย full size มันก็ต้องมีตัวช่วยนะฮะ นี่ เราก็ใช้โปรแกรมนี้ช่วยกันเลย ตอนแรก โอ้แหลกมา <laughs> ตอนแรกมาตั้งก่อนก็โฟลเดอร์ปลายทางก็คือแบบ เออ ตั้งไงวะ ลืมละ ไม่ได้ใช้นาน อย่างนี้มั้ง ตัวเลือก นี่โฟลเดอร์ปลายทาง ก็กดตรงนี้นะ เปลี่ยนแปลง คือแบบเราแปลงไฟล์วิดีโอเสร็จแล้วจะเอาไว้ตรงไหน อะไรมานี่ อ่า ผมจะทดลองขั้นวิธีการใช้ก็คือเมื่อเรา ได้คลิปมาจาก fraps แล้วนะฮะ แล้วก็เอาคลิปลากลงไปเนี่ย นี่ แล้วนี่มันจะมีนามสกุลให้เลือกนะฮะ ผมสำหรับผมจะเป็นตั้งเป็นเลือกเอง เลือกเองของผม เลือกเองก็คือตั้งว่าจะเอา วี โอ ขนาดไหนอะไรเงี้ยฮะ เลือกเองดูไงวะ ดูเลือกเองของตัวเองไงวะ อืม นี่เลือกเองนี่ ตั้งค่าขาออก นี่ผมจะตั้งส่วนว่าผมขอแนะนำให้ตั้งเป็น ตัวเนี้ยมันจะมีให้ตั้งอยู่นะฮะ ขอให้ตั้งเป็น ดับเบิลยู เอ็ม บี หวังว่าคงตั้งเป็นนะ ศึกษาเองแล้วกัน ลืมละ จะไม่ได้ไม่ไม่ได้ตั้งนานแล้ว นี่ชนิดก็เป็นนี่ อะไรวะ ดับเบิลยู เอ็ม บี ไอ้นี่ไอ้นี่ก็อย่างงี้นะฮะของผม ขนาด วี โอ นี่ก็จะเป็นระดับ เอช ดี เจ็ดร้อยยี่สิบ นะ ส่วนอัตราบิตผมตั้งเป็นสุดๆเลย มันจะได้ อันนี้ก็ ด้านก็เอาให้ภาพมันเต็มจอ ส่วน เอฟ พี เอส ก็ให้ภาพมันแบบลื่นไหลนะ แต่คอมกูกากอยู่แล้วในภาพที่เราเห็นมันก็เลยไม่ลื่นไหล ผมก็ตั้งแบบ แล้วแต่จะตั้งกันเองนะ เลือกเอง พอเนี่ยคือแปลงไฟล์ นี่ผมแปลงไปยังเลือกเองก็กดตกลง สามารถแปลงวิดีโอเป็นเสียงได้ด้วยฮะ ถ้าแบบมีเพลงอะไรก็จะเอาลงโทรศัพท์เป็นตั้งเป็น เอ็ม พี สาม ปุ๊บแล้วกดตกลงอะไรอย่างเงี้ย เออ นี่ แต่บางทีมันก็อาจจะเฟลบ้างนะฮะ นี่ ถ้าแบบ กดเลือกเองปุ๊บ แล้วตรงนี้มันจะมีคำว่าเริ่มนะฮะ ก็กดเริ่มไปนี่มันก็จะแปลง โอเค หยุดหยุดหยุด โอเค ล้างรายการ ลบลบ โอเค นี่ถ้าแบบเวลาใช้ fraps ถ่ายมันจะออกมาหลายหลายไซส์ฮะ ที่เห็นบางทีภาพผมมัน ขาดขาดหายหายนั่นก็ว่าคอมคอมคอมผมมันไม่ค่อยดีแล้วก็ ยังไง เพราะว่าโปรแกรมโปรแกรมก็ดีแต่คอมมันไม่ค่อยต่อเนื่องไงครับ มันแหลกๆเวลาถ่ายแล้วมันเสียงตื้อตื้อตื้ออะไรประมาณเนี้ย อืม ก็สมมติถ่ายมาได้ประมาณสามไฟล์อย่างเงี้ย เอามาไว้ตรงนี้ แปลงไฟล์เสร็จปุ๊บ พอแปลงเสร็จปุ๊บ สมมติแปลงเสร็จแล้วนะ พอแปลงเสร็จแล้วค่อยถึงมาตรงนี้ขั้นสูงนะ ตัวรวมวิดีโอจะจะรวมให้เป็นวิดีโอเดียวก็ใส่ลงไปนี้แบบ นี่ สมมติเราจะสามวิดีโอนี้ เอาวิดีโอไหนเริ่มก่อนก็ นี่เอาสมมติเอา วิดีโอนี้ก็อย่างนี้ แล้วต่อไปก็วิดีโอนี้เอาอย่างนี้ ต่อไปก็วิดีโอนี้เอาอย่างเงี้ย โอ้ค้าง คอมถึงกับค้างกันเลยทีเดียวนะฮะ โอเค เสร็จแล้วกดตกลงตรงนี้ แล้วก็เนี่ยตกลงตรงนี้ แล้วกดเริ่มนะฮะ มันก็จะรวมวิดีโอกัน แต่ถ้าเกิดแบบเป็น fraps ถ่ายมาแบบสดๆใหม่ๆนะฮะ แล้วเราเอามารวมมันจะมันจะ fail นะ ลองดู นี่ลองเริ่มดู เนี่ยมันก็จะ fail นะฮะ มันจะ fail ด้วยตัวรวมเสียงก็เข้าใจว่ารวมเสียงนะ รวมเสียง เชิงซ้อนก็คือรวมวิดีโอกับเสียง แต่ไม่รู้ว่าผมทำแล้วมัน fail ไม่รู้เป็นยังไงนะ แต่ก่อนใช้ได้นะฮะ เดี๋ยวนี้ใช้ไม่ค่อยได้ ก็ประมาณนี้แหล้ววิธีการใช้ Formatfactory นะฮะ ถ้ามี อะไรวะ สงสัยอะไร เราค้นหาไม่เจอไปศึกษาไม่เจอก็ ถามผมได้นะฮะ โอเค ก็วิธีการ อะไรอย่างเงี้ยเสร็จ พวกโปรแกรมเหล่านี้ที่ผมให้ถ่ายให้ดูนี่ผมจะใส่ลงไว้ในใต้ description ให้เองนะฮะ หวังว่าคง install กันเป็นนะฮะ โอเค โอ้ น้ำลายเลยอะไรเงี้ย โอเคครับ จบแค่นี้ฮะ คงไม่มีข้อสงสัยกันนะครับ มีก็คอมเมนต์มาได้นะฮะ ขอบคุณครับ อ่า สวัสดีนะฮะ อ่า เอาเอาใหม่ใหม่ไม่ ขอกลับมาอีกที ลืม ลืมบอกวิธีการอัพลง YouTube นะฮะ เอ้ย YouTube ขั้นตอนแรกนะนี่ เข้าไป อื้อหือ คันหัววะ นี่ เข้าไปใน YouTube นะฮะ โอ้ เน็ต แล้วก็ต้องทำการสมัครข้อมูลด้วย Gmail นะ ไอ้สมัคร สมัครบัญชีด้วย Gmail สมัครแล้วนี่ ตรงนี้มันมีของอัพโหลดก็กดไปนะฮะ อืม ไอ้พวกนี้ก็ช่างแม่งไม่ไม่เก่งไม่ต้องไม่ต้องใช้แม่งหรอก นี่เลือกวิดีโอที่จะอัพ สมมติผมจะอัพวิดีโอนี้ก็กดไปนี่ นี่ผมกำลังอัพอยู่นี่ เราก็จะมาตั้งชื่อตรงนี้กันนะฮะ แล้วก็นี่ description ก็คือที่มันเหมือนเป็น ยังไงฮะ เออ ก็อย่างนั้นแหละ <laughs> ส่วนนี้ก็เป็นแท็ก แท็กก็คือ แบบเวลาคนพิมพ์อะไรเงี้ยมันจะหาเราเจอได้นะฮะ มันก็เหมือนใส่เยอะๆมันก็ดีนี่ก็เป็นหมวดหมู่เกม สาธารณะก็ให้คนเห็นนะฮะ อันนี้ก็แบ่งปันไปในทางไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ย โอเคฮะ ก็ ผมว่าคงทำกันเป็นฮะ <laughs> โอเคนะ ก็จบขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ